ฮาลาเกสวัสดีที่เกาะสุเลค่ะ ตอนนี้น้องแดงมาอยู่ที่บ้านพักหลังใหม่ที่เขาสร้างไว้ให้เด็กๆที่หนีภัยสงครามนะคะ วันนี้เด็กๆมาอยู่ที่นี่กันหลายคน แล้วก็ก่อนหน้านี้แดงได้ขอรับน้ำใจในการรับเสื้อผ้ามือสองเพื่อมามอบให้กับเด็กๆนะคะ ตอนนี้ของถึงเด็กๆแล้วนะคะ เด็กๆมารอแล้วนะคะ รู้ว่าน้องแดงจะมาก็มารอกันเลย นี่เป็นที่พักที่เขาสร้างสำรองไว้ให้กับเด็กๆที่นี่นะคะ หนึ่งหลังนะ ฮาลาเก ฮาลาเก ဟဲပၢၢ်စီခဲလၢာ်နီၤ, မ့ၢ် ဟဲပၢၢ်စီခဲလၢာ်, အိၣ်ဖဲလဲၣ်ပာ်ဟဲလီၤ.
လၢကညီကီၢ်,
ကညီကီၢ် စက့ဖဲလဲၣ်ဘ့ၣ်လီၤ.
စက့တၢ,
စက့တၢ, စက့တၢခဲလၢာ်, မ့ၢ်ဧါ, စက့ယဲၢ်, စက့တၢဒီးစက့ယဲၢ်, မ့ၢ်ဧါ, စံးတၢ်ဒုနီၤ, အိၣ်တစ့ဘၣ်နီၤ, ဘီဒၢခါအံၤ မံစကီလၢစါဖဲအံၤဧါ, မံစကီ ဖီမုၢ်ဖီခွါမံဖဲအံၤ,
ဖီမုၢ်တပၤဖီခွါတပၤ,
อ๋อค่ะ พ่อมืดเนาะ ผู้หญิงนอนตรงนี้นะคะ แล้วก็ผู้ชายนอนตรงนี้นะคะ ก็สร้างไว้ชั่วคราวให้กับเด็กๆที่นี่ก่อนนะคะ မိၢ်ပၢ်ဟဲက့ၤ, မိၢ်ပၢ်တဟဲဘၣ်နီၤ, ဟဲဖဲကစၢ်, ဟဲဖဲကစၢ်, မိၢ်ပၢ်ဟဲဆၢ, မ့ၢ်ဟဲအိၣ်လံပၢ်နီၤ, ကဘၣ်ထီၣ်တၢ်မၤလိလံပၢ်နီၤ, စက့တၢဒီးစက့ယဲၢ်ခါလီၤနီၤ ကဃၢတိၢ်ဘၣ်နီၤ ဆ့ကူဆ့ကၤတိၢ်ဘၣ်နီၤ, အိၣ်တဘ့ၣ်ခံဘ့ၣ်မ့ၢ်, အိၣ်တဘ့ၣ်ခံဘ့ၣ်နီၤ, တနံၤစရၣ်မုၣ်ဟဲဆီနၤဖဲလၢ ပဟဲဆီနၤစ့မး, စခံအမ့ၢ်အိၣ်ဒီးပကဟဲဆီနၤဒီး စ့ညါလၢနလီၤကီဘၣ် ဆ့ကူဆ့ကၤန့ၣ် ဒီဒူၣ်ဒံးနီၤ, တခါပကအဲၣ်လီၤနီၤ, အဲၣ်လီၤကီ, အဲၣ်လီၤဆ့ကူဆ့ကၤ အဲၣ်လီၤခီ အဲၣ်လီၤခီ, ကွၢ်ဃုန့ၣ်အီၤလၢကစၢ်စီစ့ ကစၢ်စီဘၣ်တဃဲ လၢကစၢ်ကွၢ်ဂ့ၤန့ၣ်နီၤ, အဲၣ်စၢၤလီၤစါ မ့ၢ်န့ၣ်ကီၢ်ဂၤကီၢ်ဂၤနီၤ အဲၣ်စ့ဧါ. န့ၣ်ဖီၣ်ချံတဘ့ၣ်နီၤ. เด็กๆก็เลือกเสื้อผ้ากันเองเลยนะคะ คือรอบนี้น้องแดงก็ได้มาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เพราะว่าน้องแดงเปิดรับในช่วงเวลาสั้นๆค่ะ แล้วก็รถน้องแดงก็ขนมาได้น้อยด้วยนะคะ รอบนี้นะคะ น้องแดงมากับน้องแพทกับน้องคิวเนาะ ต้องเผื่อที่ไว้ให้เพื่อนๆน้องแดงด้วยนะคะ คุณหมอ คุณพ่อ เค้กก็ เค้กก็ พูดภาษาได้เยอะ พูดภาษา เอ้ย พูดภาษาได้ พูดภาษาได้ <laughs> เออ เก่งมาก เก่งมาก เค้กก็ เนี่ย เนี่ย တဘ့ၣ် ဟးဃုအါထီၣ်ယဲ မၤဒီး မၤဒီး အိၣ်ဒီဒူၣ် ဟးဃုအါထီၣ်အီၤဒီး အိၣ်ဒီဒူၣ်လီၤ.
กว่าเกีย กว่าเกียเด็ก กว่าเกียเด็ก เนี่ยเปิดเบลอ่ะ เนี่ยเปิดเบลอ่ะ เนี่ยลุยเบเนี่ยดอดูเนาะ ในแฮร์รี่แฮชาชิกาเปิดเบลอ่ะ
เจอชิกา
ลุยเบแย่เบนะ เคยอ่านแกพี่เนาะแต่จูคาเนี่ยตัวซูบ้าลุยเบแย่เบตัวเยอะบ้าง นั้นตั้นเนี่ยเปิดเบลอ่ะดอดูเนาะกว่าเกีย ดันแฮนแฮเปิลแฮชาชิกาเปิดเบลอ่ะ เปิดเบเลย เตเบคีเบแฮชาชิกาเตเบคีเบอ๋ออีออเธอเนี่ยอ๋อเนี่ย นั้นตั้นเนี่ยเปิดเบลอ่ะ มาราราเยอะมาดอมาดอ มาดอคือเธอเนี่ยอ๋อ อะไรนี่ซอบานโอ้ย อีตา ตาเกค่ะอพาเนาะชิกาเกมาอพาเนี่ยแกอ๋อ นักกีฬาเนี่ยพ่อเมื่อ พ่อเมื่อ พ่อเมื่อเนาะ
มาอยู่นะสเกบี
เดินลุ้นก็สู้ๆมาซับปอกว่าเลย สู้โอเมีย สู้โอเมีย มีเห่านะคะก็เลยโกนผมนะน้องแดงก็นึกว่าเด็กผู้ชาย มาดูครัวของเด็กๆบ้างนะคะที่เขาทำไว้ให้เด็กๆทำอาหารด้วยกันที่นี่นะคะ มีหม้อ1 2นะคะ ถ้วยจานไม่รู้ว่าพอหรือเปล่า มีประมาณนี้นะคะถ้วยจาน ทำอะไรกินเอ่ยอ๋อมะเดื่อนะคะมะเดื่อป่าค่ะ เด็กๆกินข้าวกับมะเดื่อป่าแล้วก็ดำๆนี่มีสะอึกแน่นอนเลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะอาหารที่พวกเขาตุนไว้นะคะก็จะเป็นขนุนซึ่งน่าจะไปเก็บมาแถวนี้นะคะ แล้วก็มีห้องน้ำ1ห้องให้กับเด็กๆที่นี่นะคะต้องใช้ด้วยกันเนาะพื้นที่ก็ค่อนข้างที่จะแออัด นี่เป็นห้องนอนที่เด็กผู้หญิงนอนด้วยกันนะคะ มาดูห้องพักผู้ชายค่ะก็จะเป็นหนึ่งหลังที่เขาอยู่ร่วมกันที่นี่นะคะ ห้องพักเด็กผู้ชายนะคะก็จะประมาณนี้นะโล่งๆเลยค่ะ มีมุ้งกันไหมเนี่ยไม่เห็นมุ้งเลยค่ะ ไม่น่าจะมีมุ้งกันนะคะ ตอนนี้เด็กๆก็เลือกเสื้อผ้ากันนะคะน้องแดงก็ให้เลือกเต็มที่เลยค่ะ เสื้อผ้าที่ FC ส่งมาให้ถึงมือเด็กๆแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วก็น้องแดงก็ขอรับน้ำใจ มียอดบริจาคที่ให้มาในรอบนี้ได้ที่ 1,500 บาทนะคะ ก็น้องแดงก็จะเอาเงินสดมาให้ที่นี่ แล้วก็เราจะมาถามกันค่ะว่าเงินที่ FC ได้ให้การสนับสนุนเนี่ยเขาจะเอาไปใช้อะไรนะคะ ฮาลาเกสระ
แม่ฮะละเก
สระก็ช่วยพี่เนาะ
แม่
สระโอไปให้ตอนไล่ไงเนี่ยไปให้เช่าตามมาเจอชิแกโพแล้วเนาะ โอเดชิกุชิกาตเนาะดอเจตมือเยปอเจตมือเยปอเนี่ยผู้ซาพี่เนี่ยอัลโล อัลโลบัมจะลอมีอาแกเจตราบะ
เงาเจตมเยปอนเนี่ยบ้าตัวที่ เวลาที่เป็นโลเด เราบ้ามาดโคที่โคที่เด เราเดที่เดละโคตาฮอนากอมา
อ๋อห้องน้ำก็
ตาที่พัดดอเราช่วงบ้ามันเดโพตาปอมือโพอัตาอลิทิลอดค่ะ
อ๋อ
ในประมาณตอนนี้เดี๋ยวบกดูชล ล่าแล้วพุดาคาคามาอยู่นี่เราจะมาเย็บปอพอ
ไปให้ตะละไงแต่มาเจออุตมือยาปอเดี๋ยวปก็คือรอนนะก็คือรอนนาวีดอนเนี่ย สดาก็มาแค่หรอเก็บติ๊กแค่หรอแค่ไม่ใช่เคลียร์
แค่ไม่ใช่เด็กคือเดี๋ยว
ได้คือดีเนาะโอเค
เล่นนอร์ชีดอ่ะ
น่าจะชีดอ่ะโอเค อันนี้ปก็ คือเรานาตมือยาปอปก็อาเลนจื้อปูเนาะ สดาแต่มาเจอแล้วโจเนี่ยตมือยาปอเนาะวีดอน้องแพทเดินน้องคิวและเพจรูปกาเรียงเนาะเอาไปมาเจอนะตมือเนาะจะแกเราเจ๊ขี้มือยาปอขี้มือยาปอเนี่ยกว่าแล้วมาเซเนาะสดาเนาะ ปก็คือเราเนาะ ขี้มือยาปอ
ตับลือผัดโด
ตับลือมาลูกโคซ่าก็เราเดี๋ยวดูชิๆเนาะสดาเนาะ
ตับผัดโดลิแต่ช่วยชัวผัดโดมา ประตูเตเล็กๆตับลือมี
เม
ตาทุกทอดติดสิเจพอโค ปดูปตานาเกตันนุตันเลละ เวดา เตคุมมอเด สัตยาเดที่ทูเมโบเดเฮเลนาเกเป็นไม่เกลือปืนเนี่ยเพจนอดประตูเตมาอยู่
ตับลือนะสดาเนาะ เด็กๆได้เสื้อนะคะ ดีใจลองใส่กันนะ นี่ใช้การซอสคือ สักคือเนาะใช้การได้ชื่อลิเนาะซอเซสามือชื่อลิซอเซก็เบกแดเหรอ
อ๋อลองแบบนี้เลย
ใช่เขาลองกันแบบนี้เลย <laughs> ความสุขของเด็กๆเนาะได้เสื้อใหม่ <laughs> มาดูเด็กผู้หญิงกันบ้างนะคะ ก็ลองเสื้อเก็บเสื้อผ้ากันเหมือนกันค่ะ ได้เสื้อกันไปก็เก็บใส่ของใครของมันเลยนะคะ บรรยากาศห้องพักของเด็กๆนะคะ เป้ปอว่ะ เป้ปอสิญญาเป้ปอ เป้ปอโอบาคือเดเคอว่ะ โอ้ โตโตอยู่เท่าจื้อ เป้คาเดเคอโตบะอย่าหมออย่าโตบะ อย่าโตเจดอดูเนาะแพซอจากตาโตเนาะมีบ้านเนาะสเปอร์นอโดสบิละครในตัวเยอะจะมาชั่วโมงเนาะ ก็ยังขาดแคลนอะไรเยอะนะคะสำหรับเด็กๆที่นี่นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำใจที่ FC ส่งมาให้พี่น้องที่รัฐกะเหรี่ยงถึงมือน้องๆ ถึงมืออาจารย์แล้วนะคะ เดี๋ยวอาจารย์เขาจะเอาไปใช้ในส่วนของการต่อน้ำแล้วก็ทำห้องอาบน้ำให้กับเด็กๆที่นี่นะคะ น้องแดงอาจจะไม่ได้เก็บภาพที่เหลือค่ะ ถ้ามีโอกาสหน้ามาเนี่ย น้องแดงก็จะมาเก็บบรรยากาศให้นะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยน้องแดงก็มีโปรแกรมจะไปเที่ยวแล้วก็เดินทางกลับเชียงรายเลยนะคะ เออ ไม่ใช่ แวะเชียงใหม่ก่อนค่ะ น้องแดงขอบคุณสำหรับน้ำใจทุกอย่างที่มีมาให้นะคะ วันนี้ถึงแม้ว่าจะมาที่นี่แค่สั้นๆนะคะ แต่ว่าน้ำใจที่ FC มีมาให้เนี่ยยังมีตลอด แล้วก็น้องแดงก็ทำภารกิจให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ